พอได้ไหมคะ พอได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะ
<laughs> พอได้ไหมคะ
ไม่ได้ฮะ
<laughs> โน้ตอุดมค่ะ ไม่รู้เป็นเดี่ยวไหนค่ะ แต่
ขิงมีประโยชน์แต่ขอโทษนี่ไม่ใช่บ้านบางแค
นี่ไม่ใช่บ้านบางแค
อีกหนึ่งข้อความ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ่ะ
ปฏิวัติอีกสิครับ ปฏิวัติอีกสิพี่ ปฏิวัติอีกสักทีถ้าพี่ไม่มีอะไรจะทำ
ปฏิวัติ ผมรู้เป็นเวรเป็นกรรมแต่จะให้กำลังใจถ้าจะทำครั้งต่อไปรักนะจุ๊บจุ๊บ
ลงชื่อโน้ตอุดมนี่ก็คือเนื้อหาท่อนหนึ่งในเพลงแรปท้ายรายการทอล์กโชว์ไม่แน่ใจว่า เดี่ยวหมายเลขที่เท่าไหร่จำไม่ได้ อีกหนึ่งข้อความก็มัน
อ่ะอันนี้ยุคไหนลองดูกันเองฟังดูอาจจะรู้ว่าหมายถึงใครแต่ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้แน่
โอเค
มีคนเขาอยู่สุพรรณตัวสั้นๆไม่รู้ว่าใครเขารักกับประชาธิปัตย์และซื่อสัตย์จนไม่หนีไปไหนเลือกตั้งธันวาผ่านพ้นพลังประชาชนกลับมายิ่งใหญ่ไปอยู่กับเขาทันทีอย่างนี้แหละซี่ที่เขาเรียกไอ้ปลาไหล
โอ้โห โอเครู้ละถ้าเลือกตั้งธันวานะ ธันวา2550
50 50 50
เลือกตั้งธันวา 2550 ปลายยุครัฐบาลขิงแก่สุรยุทธ์จุลานนท์มีการเลือกตั้งสมัยนั้นไทยรักไทยถูกยุบ
ค่ะ
จึงมีการแปลงกายเป็นพลังประชาชนและแล้วพลังประชาชนก็ได้กลับมาถล่มทลายและได้เป็นรัฐบาล
ใช่ค่ะ เพราะ
นายกสมัยนั้นก็คือ